สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาชมแนวทางปักหลักสิบล่างชนสองสูตร เป็นสูตรเก่าหนึ่งสูตรแล้วก็สูตรใหม่หนึ่งสูตรนะครับ ในงวดที่ผ่านมาหลักสิบเข้าแค่สองสูตรนะครับ ชนสามสูตร เข้าสองสูตร ทำให้หลุดไปนะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขในงวดนี้ก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ ก็จะเป็นปักหลักสิบสูตรที่หนึ่งนะครับ ยังคงเดินต่อเนื่อง ใช้จริง ยังเดินดีอยู่นะครับ เป็นสูตรหกตัวปักหลักสิบ สูตรที่สองก็เข้าสูตรที่สามหลุดนะครับ งวดนี้ จะชนกันแค่สองสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งจะใช้สูตรเดิมนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่สามสิบสี่ของสูตรนะครับ สูตรที่สองจะเป็นสูตรใหม่ เป็นงวดที่สามสิบห้าของสูตร ย้อนหลังไป ชมในงวดที่ออก ศูนย์หก นะครับ ทั้งสองสูตร ชนศูนย์ตัวเดียว เลขศูนย์ก็มาตามนัด ในตำแหน่งหลักสิบนะครับ งวดต่อมาทั้งสองสูตร ชนสามตัว สามแปดเก้า นะครับ เลขที่ออก เก้าหนึ่ง เลขเก้าก็มาตามนัด งวดต่อมาชนสี่ตัวนะครับ สอง สี่ ห้า หก เลขที่ออก สอง หก นะครับ งวดต่อมาชนห้ากับเจ็ดเลขที่ออกห้าศูนย์นะครับ งวดต่อมาชนสี่ตัวหกแปดเก้าศูนย์เลขที่ออกหกสามนะครับ เลขหกก็มาตามนัด ในงวดที่ผ่านมาชนสอง สาม สี่นะครับ เลขที่ออกสามหนึ่งนะครับเลขสามก็มาตามนัด มาดูงวดนี้ว่าจะชนตัวไหนนะครับ สูตร ที่หนึ่ง ปักหลักสิบหกตัวสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับ วิธีการคำนวณนำหลักแสน บวกกันสามครั้งบวกหลักร้อยสามตัวครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่หนึ่งสี่ครั้ง บวกหลักสิบสามตัวครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกสามคงที่นะครับสูตรนี้ x บวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งนะครับ ห้า สามเป็นสิบห้านะครับตัวนี้หนึ่งบวกกันสี่ครั้งก็ได้สี่ ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสี่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่ ได้สี่เป็นตัวแรกนะครับ สี่บวกสอง ได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่ง ได้เลขศูนย์นะครับงวดนี้สี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เป็นสูตรหกตัวเดินดีเดินจริงๆลงจริงเข้าจริงครับสูตรนี้ แต่ก็มีหลายตัวนะครับมาจับชนกับสูตรที่สอง งวดนี้จะเหลือแค่สองตัวนะครับ สี่ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ ต่อไปมาดูสูตร ที่สองนะครับ เป็นแบบหกตัวนะครับสองสูตรนี้ วิธีการคำนวณ นำหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกหลักร้อยบนหนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วยบนสองครั้ง บวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหลักร้อยสามตัวครั้งที่สี่สองครั้ง สูตรนี้เป็นสูตรนับเรียงนะครับหกตำแหน่ง ตัวนี้สองบวกสองก็ได้สี่ หกบวกหกก็ได้เลขสองนะครับ ศูนย์บวกสามในสาม สามบวก สองได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ ได้หนึ่งเป็นตัวแรกนะครับ นับเรียงให้ครบหกตำแหน่งก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งสองสูตร จะชนกันแค่สองตัวนะครับ สี่กับหกนะครับ สิบล่างคู่คี่ที่ใช้มัน จะเป็นเลขคู่ก็จะมา เข้าที่สี่กับหก ถ้าเอาสูตรที่หนึ่งเป็นหลักก็จะมีสี่ หก แปด ศูนย์นะครับ ปักหลักสิบ ถ้าสูตรหลักสิบคู่คี่ยังเดินต่อนะครับงวดนี้เด่นที่สุดก็คือสี่กับหกนะครับ ก็นำไปลุ้นกันในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ท่านที่ ถูกใจก็นำไปใช้นะครับขัดใจก็ดูผ่านๆไปนะครับ สูตรเก่าบวกสูตรใหม่นะครับ ชนกันลงเป็นงวดแรกนะครับจะเดินไปข้างหน้าหรือจะกอดคอกัน ตกม้าตายนี่ก็ต้อง นำไปลุ้นกันนะครับ ถ้าชนกับตัวที่ชอบก็นำไปจัดนะครับถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับงวดนี้อาจจะลงปักหลักสิบ ชนสองสูตร อีกแนวทางหนึ่งนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมา เป็นชุดสำรองที่แอดทำไว้ในงวดก่อน แต่ไปเลือกเอาอีกชุดหนึ่งไปลงซึ่งหลุดไปนะครับ ชุดนี้เข้า เดี๋ยวจะชนให้ชมอีกหนึ่งคลิปนะครับไว้เป็นแนวทางไว้เป็นทางเลือกนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีเงินล้านใช้เช่นเคยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ขอ ชุดใหญ่คู่ขี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบ เดี๋ยวลงให้ นะครับเดี๋ยวเตรียมข้อมูล นิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ